สมมุติว่าตารางการฝึกของคุณนะครับคือการฝึกแบบ push pull leg ครับผมก็คือวันหนึ่งเป็นผลักใช่ไหมครับวันหนึ่งเป็นดึง อีกวันหนึ่งก็คือเป็นวันที่เราเล่นขาครับคือไม่ว่าคุณจะฝึกในตารางแบบใดก็ตามครับผมครับสิ่งแรกนะครับที่คุณสามารถที่จะปรับขึ้นได้นะครับนั่นคือในส่วนของน้ำหนักในการฝึกของคุณนั่นเองครับการเพิ่มน้ำหนักในการฝึกครับผมเป็นการเพิ่ม intensity หรือว่าเพิ่มความเข้มข้นในการยกของคุณครับผมเดิมทีนะครับตารางเดิมของคุณสมมติว่าคุณฝึกท่า lat pull down ตรงนี้นะครับแล้วคุณใช้น้ำหนักเดิมอยู่ที่เนี่ยนะครับยี่สิบสี่กิโลกรัมแล้วคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากจะพัฒนากล้ามเนื้อปีกให้มันมีความแข็งแรงแล้วมีความกว้างมีความใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับก็ไปสรรหาท่าอื่นที่ไม่ใช่ lat pull down ผมบอกก่อนนะครับว่าวิธีการง่ายที่สุดนะครับที่ทำให้คุณมีขนาดของกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นเพียงแค่คุณทำสิ่งนี้ครับ ปรับน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผมอาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง แผ่นนะครับจากเดิม ยี่สิบสี่ กิโลนะครับอาจจะขยับขึ้นมาเป็น ยี่สิบแปด กิโลหรือเป็น สามสิบสอง กิโลแค่นี้ก็ได้ครับผมนะครับเป็นการเพิ่มในส่วนของ intensity ของการฝึกของคุณทำให้กล้ามเนื้อของคุณต้องทำงานหนักมากกว่าปกติครับเดิมทีคุณยกเนี่ยนะครับน้ำหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัมนะครับคุณอาจจะยกได้ สิบห้า ครั้งนะครับยกมาเนี่ย สามถึงสี่ สัปดาห์แล้วนะครับผมแล้วรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันไม่พัฒนาแล้วต้องทำอย่างไรนะครับง่ายๆเลยครับคือการเพิ่มในส่วนของน้ำหนักขึ้นไปครับผมนะครับ หนึ่งถึงสอง แผ่นหรือว่า หนึ่งถึงสอง เลเวลครับจะเป็นการกระตุ้นทำให้คุณเนี่ยนะครับผมต้องเจอกับความยากในการฝึกที่เพิ่มมากขึ้นครับและตัวของ volume มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะผมเนื่องจากว่าตัวของตัวเลขที่เป็นน้ำหนักเนี่ยนะครับที่เราใช้แทนค่าเนี่ยนะครับมันเพิ่มสูงขึ้นครับผม